สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมสนานเลยนะครับ วันนี้ครับพอดีเมื่อเช้าผมถ่ายรูปพระ แล้วลุงข้างบ้านนั่งอยู่ด้วย ก็เลยขอพระไปชมนะครับ ปรากฏว่าตกนะครับ ตก โอ้ใจหายวับเลยนะครับ ก็แตกเป็นสะเก็ดอย่างนี้เลย นะครับ แตกเป็นสะเก็ดอย่างนี้เลย แต่ว่า ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้โกรธนะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับ ที่เราจะได้ มาดูได้ดูความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวจะดูทดสอบก่อนนะครับ เริ่มต้นเราจะต้องทดสอบตรงนี้ก่อน แม่เหล็กมานะครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ แม่เหล็กมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมวลสารนะครับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ถ้าดูก็ดีเนี่ยเป็นศิลปะ อู่ทองนะครับ มีชายจีวร นะครับ เส้นซุ้มก็จะลึกๆ ซอกแขนลึกๆนะครับ บ้างก็ว่าพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ที่สร้าง ยุคปลายนะครับ ซึ่งเลาะแบบมาจากหลวงศิษย์นะครับ นี่ก็ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ให้ผมได้นะครับ แต่ว่าผมดูทรงเหมือนพิมพ์บิณฑบาตแจกของคุณลุงสะอาดนะครับ เนื้อมวลสารข้างในก็ได้เห็นนะครับ ได้เห็นมวลสารได้เห็นความแกร่งความแข็งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยจะรู้ว่าพระองค์นี้เนี่ยไม่ใช่พระใหม่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่พระใหม่อย่างแน่นอน นะครับ ที่มาทำคลิปให้ดูเนี่ยให้ได้ดูมวลสารข้างในด้วยนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ที่บินแตกสะเก็ดออกไปนะครับ เห็นเม็ดมวลสารสีเขียวนะ ปูนจะแกร่งๆนะครับ แกร่งหนาแบบแห้งนะครับ แตกแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมหาสะเก็ดไม่เจอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆได้เห็นนะครับ ได้เห็นมวลสารนะครับ พระองค์นี้เคยผ่านการลงรักมา ครับ ดูเม็ดซุ้มกอ เม็ดหยกเม็ดเขียวนะครับ ทำไมทำให้ผมมั่นใจว่าเป็นหยกแท้ ผมว่าเป็นหยกแท้นะครับ เป็นเศษหยกนะครับ แบบนี้ไม่ใช่วังหน้านะครับผมมั่นใจว่าไม่ใช่วังหน้านะครับ เป็นวัดระฆังนะครับ บางคนก็โยนไปวังหน้าอย่างเดียวนะครับจริงๆพระวัดระฆังวังหน้าไม่เหมือนกันต่างกันนะครับ มีแกวไซส์ขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ น่าจะเป็นช่วงยุคปลายนะครับมีการลบขอบพระองค์นี้หรือไม่ก็ ในยุคสมัยหนึ่งสมัยใดนี่ก็อาจจะ ฝนขอบมุมเอาไปผสมน้ำทำยาหรือเปล่าอันนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยองค์นี้พระองค์นี้สวยนะครับสวยแล้วก็ มีความแกร่งมวลสารดีนะครับมีความแห้ง สนิทนะครับ ผมก็ไม่ค่อยฝีมือในการส่องกล้องนี่กับโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูนะครับจริงๆพระมีหลายพิมพ์นะครับผมก็อยากจะทำคลิปให้ดูแต่พิมพ์แต่ละพิมพ์นะครับ มีแคลไซต์ขึ้นหนาๆลึกๆนะครับ มองแล้วเป็นมิติ นะครับเดี๋ยว สะเก็ดเราก็หาเจอ นะครับสะเก็ดที่แตกไปเราก็หาเจอเดี๋ยวจะมาทำการซ่อมพระกันนะครับ โดยการใช้ไข่ขาวนะครับอันนี้ที่เป็นสีเขียวนี่ไม่ใช่อะไรผมเก็บไว้นานนะฮะ ผมแช่ตู้เย็นไว้นานไว้ในกรณีที่ซ่อมพระนี่แหละครับเพราะว่าผมว่างก็จะ นำพระที่พ่อเก็บไว้เนี่ยเอามาดูมาส่องมาคัดพูดง่ายๆฮะ คัดพระที่มีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจริงๆเก็บไว้อีกทีหนึ่งไว้รุ่น ลูกรุ่นหลานในอนาคตข้างหน้า ถึงไม่มีค่าในสายตากลุ่มพ่อค้าพระในวันนี้แต่ว่ามันก็อาจจะมีค่ามีมูลค่าในวันข้างหน้า นั้นเรื่องแบบนี้มันก็ไม่แน่นอนนะครับมันอยู่ที่ ความศรัทธา อย่าทิ้งความศรัทธาไปนะครับ เจตนาที่เราเก็บพระสมเด็จเพื่ออะไร นี่สิคำถามเพื่ออะไร เพื่อหวังที่จะขายหลายๆล้านเหรอ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับ <coughs> จุดสูงสุดของเพดานพระเครื่องไทยคืออะไร อันนี้คือให้ทุกคนกลับไปคิดกันนะครับ ถ้ามุมผมถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่ามันคือการฟอกเงิน ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ คนเราเนี่ยจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งอ่ะ20 ล้าน10 ล้าน50 ล้านเนี่ย ไม่ต้องตรวจสอบก่อนเหรอว่าที่ดินแปลงนี้เป็นมายังไงใครเป็นเจ้าของเก่ามา พระสมเด็จองค์หนึ่งอ่ะ200 ล้านเนี่ยไม่ต้องตรวจสอบกันมาไม่ต้องทำข้อมูลกันเลยเหรอ เขาบอกว่าแท้ก็คือแท้เลยเหรอ พระสมเด็จเนี่ยท่านเกิดรัชกาลที่1ท่านมรณภาพรัชกาลที่5ท่านบวชตั้งแต่อายุเท่าไหร่10 กว่าปี สิ้นมรณภาพอายุ80 กว่า ท่านเริ่มสร้างพระสมเด็จตั้งแต่อายุเท่าไหร่40 กว่าปี เจตนาของท่านคือสร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและเพื่อเสริมความสิริมงคลให้กับผู้ที่พกพาติดตัวบูชา ถ้าท่านเป็นทำเป็นรูปของท่านเองก็ว่าไปเรื่องนึงครับแต่นี่ท่านทำเป็นรูปของพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้ก็รอแห้งเดียวครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับเราอย่าลืมความศรัทธาและสิ่งดีๆก็จะมานะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแต่จะให้ดูว่า พระบินพระแตกพระหักอย่าตกใจถ้าเราเก็บเศษพระนั้นได้ถ้าไม่ละเอียดจนเกินไปเนี่ย เราก็จะสามารถเอามาต่อได้ซ่อมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ